ปัจจุบันนักวิจัยมีการคิดค้นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพและการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรมากขึ้น ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง แต่พบว่าสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพและผลิตภัณฑ์ใหม่จากสมุนไพรบางส่วน ไม่สามารถนำมาสู่การขอจดแจ้งเครื่องสำอางได้ เนื่องจากนักวิจัยขาดความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานกฎหมายและระเบียบต่างๆ เครื่องสำอางหมายถึง วัตถุที่ใช้ทา ถู นวด โรย พ่น หยอด ใส่ อบ หรือกระทำภายนอกร่างกาย ใช้กับฟันและช่องปากเพื่อความสะอาด สวยงาม รวมถึงเครื่องประทินผิว วัตถุดิบสมุนไพรหมายถึง ชิ้นส่วนของพืช สมุนไพร ไม้พุ่ม ต้นไม้ หรือสารสกัดจากพืช สาหร่าย เชื้อรา ก่อนการดำเนินการพัฒนาวัตถุดิบสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง นักวิจัยจำเป็นต้องศึกษา หนึ่ง กฎหมาย พระราชบัญญัติ กฎกระทรวง ประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง สอง แหล่งที่มาของข้อมูลของคุณลักษณะและวัตถุดิบสมุนไพร จำเป็นต้องสืบค้นและใช้แหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้และเป็นที่รู้จัก สาม การสืบค้นเอกสารด้านเครื่องสำอางที่ใช้อ้างอิง ประกอบการพิจารณาสารที่ใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง สี่ การสืบค้นแหล่งข้อมูลด้านพิษวิทยาของสารหรือวัตถุดิบที่ได้จากข้อมูลของผู้ผลิตคิดค้นขึ้น หรือผู้จำหน่ายสารนั้น ผู้ผลิตวัตถุดิบต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบว่าด้วยสารเคมีหรือสารอันตรายด้วย ห้า สืบค้นแหล่งรับบริการตรวจวิเคราะห์คุณภาพจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ เมื่อดำเนินการสืบค้นข้อมูลแล้ว นักวิจัยจะต้องทำการประเมินคุณลักษณะและวัตถุดิบสมุนไพร โดยให้คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ แหล่งที่มาวัตถุดิบสมุนไพร ลักษณะทางกายภาพ ประวัติการใช้ตามภูมิปัญญาดั้งเดิม วิธีการเตรียม คุณลักษณะทางเคมี การปนเปื้อน นอกจากนี้ยังต้องทำการประเมินการได้รับการสัมผัส และในกรณีข้อมูลแสดงคุณลักษณะไม่ครบถ้วน ต้องทดสอบความเป็นพิษด้วย รวมถึงการประเมินความเสี่ยง เมื่อนักวิจัยได้มาตรฐานคุณภาพของวัตถุดิบสมุนไพรแล้ว แนวทางต่อไปก็คือ การพัฒนาและประเมินความปลอดภัยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง มีสิ่งจำเป็นที่ผู้วิจัยเครื่องสำอางจะต้องเรียนรู้และสร้างความเชี่ยวชาญดังนี้ หนึ่ง ส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง สารเคมี สารสกัดสมุนไพร เครื่องแก้ว สอง ส่วนผสมที่ต้องหลีกเลี่ยง สารห้ามใช้ และสารที่มีเงื่อนไขในการใช้ ทั้งนี้นักวิจัยจำเป็นต้องติดตามสืบค้น ประกาศกระทรวงสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง การทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทำได้โดย หนึ่ง การทดสอบความคงตัวของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ซึ่งเป็นหัวใจหลักของคุณภาพเครื่องสำอาง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ วิธีที่นิยมมีสองวิธี หนึ่ง ศึกษาในสภาวะปกติ วิธีนี้จะใช้เพื่อประเมินอายุของผลิตภัณฑ์ โดยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจะนำมาเก็บไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด สี่สิบ และ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ระยะเวลา หนึ่งถึงสิบสอง เดือน สอง ศึกษาในสภาวะเร่ง วิธีนี้จะช่วยให้การทดสอบความคงตัวในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสั้นขึ้น และคาดคะเนความคงตัวของผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้น สอง การทดสอบประสิทธิภาพทางชีวภาพที่มีต่อผิวหนัง เพื่อทดสอบว่าผลิตภัณฑ์มีสรรพคุณให้ความชุ่มชื้นผิว ลดริ้วรอยและผิวกระจ่างใสได้ วิธีนี้ใช้การทดสอบกับผิวหนังร่วมกับการใช้อาสาสมัคร จึงต้องผ่านการพิจารณาด้านจริยธรรมในมนุษย์ สาม การทดสอบความเป็นพิษต่อผิวหนัง เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาได้จะไม่ก่อความเป็นพิษกับผิวหนัง เช่น การทดสอบการระคายเคืองผิว วิธีนี้ต้องผ่านการพิจารณาด้านจริยธรรมในคนหรือสัตว์ สี่ การทดสอบความปลอดภัย มักใช้สัญลักษณ์ที่แสดงว่าผลิตภัณฑ์ได้ผ่านการทดสอบ ซึ่งมักทดสอบในมนุษย์ และต้องผ่านการพิจารณาด้านจริยธรรม เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคิดค้นแล้ว นักวิจัยจะต้องดำเนินการจดแจ้งสูตรกับทางอย.ก่อน จากนั้นจึงดำเนินการสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง ฉลากเครื่องสำอาง สอง การโฆษณาเครื่องสำอาง เพื่อให้ใช้ข้อความระบุบนฉลากได้อย่างถูกต้อง สาม จี เอ็ม พี Cosmetic แนวทางวิธีการที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางของอาเซียน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการกำกับดูแลเครื่องสำอางของประเทศสมาชิก ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน สี่ เอกสารที่จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในการนำวัตถุดิบสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ออกสู่เชิงพาณิชย์ สรุปแนวทางปฏิบัติในการทำวิจัยเพื่อให้สามารถขอจดแจ้งเครื่องสำอางได้ จัดทำโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา